สวัสดีครับ ลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้เรามาดูแม่วัวขาวของเรานะครับ สงสัยนะครับ สงสัยจะเป็นสัดนะครับ วิธีสงสัยว่าเขาเป็นสัดนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ มี ลูกวัวนะครับ ตัวผู้นะครับ ไว้คุมฝูงก็ดีเหมือนกันนะครับ พอดีผมได้คำแนะนำจาก คุณลุงนะครับ คุณลุงที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ที่เขาเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวมา หลายปีแล้วนะครับ เขาบอกว่า ฟาร์มเรานะครับ ถ้ามีแต่ตัวเมียนะครับ การจับสัดก็จะไม่แม่นเท่ากับมี วัวตัวผู้นะครับ ไว้คุมฝูงนะครับ ไม่ถึงกับ มีวัวตัวพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงก็ได้นะครับ ขอให้มีลูกวัวนะครับ ที่มีเพศผู้นะครับ เพศผู้ เลี้ยงไว้สักหนึ่งตัวนะครับ เลี้ยงไว้สักหนึ่งตัว ก็จะ ทำให้เรานะครับ จับสัดแม่นขึ้นนะครับ หรือว่า สังเกตอาการนะครับ ว่าลูกวัวนะครับ มาเพ่นพ่านนะครับ มาเพ่นพ่านอยู่กับแม่วัวนะครับ ที่กำลังจะเป็นสัดนะครับ เราก็ จะพอรู้นะครับ จะพอรู้นะว่าแม่วัวนะครับ ตัวนี้กำลังจะเป็นสัดนะครับ นี่ ก็สังเกตดูนะครับ สังเกตดูวัวตัวผู้นะครับ ลูกวัวนะครับ เราไม่ให้เขาผสมนะครับ ถึงโตมาเราก็ไม่ให้เขาผสมนะครับ เราจะเอาพ่อพันธุ์ตัวอื่นนะครับ จากฟาร์มอื่นนะครับ ที่สวยๆนะครับ มาผสมนะครับ ถ้าเขาโตเป็นหนุ่มนะครับ พร้อมผสมเราก็จะแยกให้เขา อยู่ต่างหากนะครับ อยู่ต่างหาก ถ้า ฟาร์มไหนที่เป็นคอกรวมเหมือนผมก็จะใช้วิธีการมัดนะครับ การมัดเขาไว้แยกเขาไว้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเป็นลูกวัวนะครับ ลูกวัวเขายังผสมไม่ได้ แต่ว่าเขาจะช่วยเราจับสัดนะครับ จับสัดแม่พันธุ์นะครับ ที่อยู่ในฟาร์มเราได้นะครับ นี่ ดูสังเกตดูแม่สีขาวนี่ แม่สีขาวนี่ก็จะยืนให้ ลูกวัวขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ขึ้นอยู่ตลอด แล้วก็ ถ้าผมปล่อยนะครับ เขาแม่วัวสีขาวตัวนี้ก็จะไปขึ้นตัวอื่นนะครับ นี่ นี่ นี่สังเกตดูง่ายๆเลยครับ เขาก็จะปนเปื้อนอยู่ แถวแถว อวัยวะเพศของตัวแม่นะครับ นี่ที่จะกำลังจะเป็นสัดนะครับ ตัวอื่นก็ กินหญ้าปกตินะครับกินหญ้าปกติตัวนี้ก็ นิ่งนะครับไม่กินหญ้านะครับแล้วก็จะให้ลูกวัวขึ้นอยู่ตลอดนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ วัวเป็นสัดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำเมือกออกนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาพ่อพันธุ์มาผสมนะครับพ่อพันธุ์ก็พ่อพันธุ์ที่บ้านนะครับ พ่อพันธุ์อยู่ละแวกใกล้ๆบ้านนะครับมาผสมนะครับ เพราะว่า แม่แม่วัวตัวนี้นะครับครั้งก่อนเขาแท้งนะครับกลัวเป็น โรคแท้งนะครับแท้งสะสมนะครับผมก็เลย พ่อพันธุ์ดังๆพ่อพันธุ์สวยๆก็ เขาไม่ผสมให้นะครับเขาไม่ผสมให้หรือว่าเราจะผสมแบบ ผสมเทียมนะครับผสมหลอดก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเย็นแล้ว ก็ ไม่อยากรบกวนหมอนะครับไม่อยากรบกวนหมอก็เลยเราจะใช้พ่อพันธุ์ที่บ้านนะครับอ่าก็ อ่า สวยประมาณนึงนะครับสวยประมาณนึงนะครับเดี๋ยวถ้า เราผสมแล้วเขาคลอดปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการแท้งนะครับ ปีหน้าเราคงจะเลือกพ่อพันธุ์ที่สวยๆนะครับ ที่เราเอามาผสมแม่ตัวอื่นนะครับนี่แม่ตัวอื่น เดี๋ยวลองดูก่อนอีกสักหนึ่งปีนะครับถ้าเกิดว่าเขายังแท้งนะครับแท้งเหมือนเดิมนะครับ เราก็คงจะได้ปล่อยนะครับนะ ข้อดีนะครับข้อดีของการที่มีวัวตัวผู้นะครับ ออยู่ในฟาร์มนะครับก็ไว้เช็คสัตว์ก็ได้นะครับเช็คสัตว์ก็ได้นี่ เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับเขาผสมไม่ได้แล้วครับเพราะเขาตัวเล็กอยู่นะครับตัวเล็กอยู่ แต่ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนตัวผู้ฮอร์โมนตัวเมียก็ สัตว์เขาจะรู้นะครับเขาธรรมชาติของเขานะครับเขาจะรู้นะครับ ฮอร์โมนเพศผู้นะครับเวลาตัวเมียได้กลิ่นนะครับเขาก็จะรู้ของเขาเองนะครับ จะรู้ของเขาเองนะครับเราก็เป็นผู้เลี้ยงเราก็คอยสังเกตนะครับสังเกตว่า แม่วัวเป็นสัดไม่เป็นสัดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะอ่า เดี๋ยวรอให้น้ำเมือกออกนิดนึงนะน้ำเมือกออก เดี๋ยวผมก็จะไปเอาพ่อพันธุ์นะครับมาผสมนะครับมาผสม วิธีจับสัตว์นะครับโดยการใช้ลูกวัวนะครับลูกวัวตัวผู้นะครับลูกวัวตัวผู้ นี่ นี่ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆข้อดีนะครับข้อดี อ่าลูกวัวตัวนี้นะครับขั้นแรกผมว่าจะ อ่าถ้าโตมานะครับผมว่าจะขุนขุนแล้วก็ปล่อย พอดีอ่ามีคุณลุงนะครับท่านบอกว่าถ้ามีวัวตัวผู้ ไว้อ่าเช็คสัตว์นะครับสักหนึ่งตัวก็ยังดีนะครับยังยังดีเพราะว่าทุกวันนี้ สัตว์ก็ บางทีก็สัตว์เงียบก็มีนะครับเป็นสัตว์เงียบก็มีเราเราดูไม่ออกนะครับเราดูไม่ออก ก็ใช้วิธีใช้ลูกวัวนะครับหรือวัวตัวผู้นะครับ ไว้คุมฝูงสักหนึ่งตัวนะครับสักหนึ่งตัว เอาไว้ คอยสังเกตอาการนะครับ คอยสังเกตอาการการเป็นสัตว์ของแม่วัวของเรานะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ หลุดนะครับ แต่แต่ละรอบนะครับเพราะ การเป็นสัตว์ในแต่ละรอบก็ต้องใช้เวลานะครับ ประมาณยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันเลยก่อนจะได้เป็นอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ใช้วิธี มีวัวตัวผู้นะครับวัวตัวผู้นะครับ ไว้ ให้เช็คฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนการเป็นสัตว์นะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่ เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัว เช็คสัตว์ไม่ถูกนะครับเช็คสัตว์ไม่ถูกแล้วก็ ไม่รู้ว่าวัวเป็นสัตว์นะครับก็ นี่ครับนี่ ซื้อหรือว่าหาตัวผู้นะครับตัวผู้ สักหนึ่งตัวก็ได้นะครับสักหนึ่งตัวก็ได้ วัวหนุ่มก็ได้นะครับวัวหนุ่มหรือว่าลูกวัวก็ได้นะครับ มี ในฟาร์มนะครับนี่ไว้เช็คสัตว์นะครับ นี่ วันนี้ก็ มาบอกเคล็ดลับนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆอ่าอันนี้ก็ได้คุณลุงนะครับบอกต่อเหมือนกันก็เลยมาลองทำดูนะครับลองทำดู ก็ ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยลูกวัวติดแจเลยนะครับไม่ไปไหนเลยวันนี้นะครับไม่ไปไหนเลย ก็อยู่กับแม่วัวที่กำลังจะเป็นสัตว์นะครับ ทำให้เรารู้นะครับ นี่ทำให้เรารู้ถ้าไม่มีลูกวัวตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแม่วัวสีขาวของผมก็เป็นสัตว์นะครับเดี๋ยวก็จะหลุดไปอีกนะครับรอรอบต่อไปรอไปเรื่อยๆนะครับเสียเวลานะครับเสียเวลา
ครับผมถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ เตรียมนะครับเตรียมถ้าจะผสมหลอดก็ติดต่อหมอได้เลยนะครับติดต่อหมอได้เลยแต่ว่าถ้าเราจะสมผสมแบบธรรมชาตินะครับก็ เอาพ่อพันธุ์มาผสมได้เลยนะครับเพราะว่า แม่วัวเขายืนนิ่งนะครับยืนนิ่งแล้วนะครับผสมได้เลยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่ บอกต่อนะครับบอกต่อนะครับโอเคครับ